อัตราส่วนของเรานะคะมะยมเราเก็บมะยมมาทั้งหมดห้ากิโลนะคะหลังจากได้มะยมทั้งหมดห้ากิโลแล้วเราต้องทำความสะอาดล้างทำความสะอาดมะยมหลายๆครั้งล้างน้ำกันก่อนนะคะ
ถ้ามีเศษผงเศษก้านอะไรต่างๆนี้เราต้องเอาออกนะคะ มีเศษใบมีลูกเน่าลูกเสียออกให้หมดนะคะ ที่มะยมหน้านี้นะคะ หน้าฝน ก็อาจจะมีลูกเสียได้บ้าง ต่อไปนะคะ เอามะยมที่ล้างน้ำใส่กระมัง เอามาสักสามกระสามกำมือก่อนนะคะ บางคนไม่ใส่กระมัง บางคนอาจจะใส่ถาดก็ได้ ใส่ถาดคลึงๆนะคะ ใส่เกลือลงไป นะคะ ใส่เกลือลงไป ประมาณสักสองช้อน สองช้อนสามช้อนใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขยำ ขยำมะยมนะคะ บางคนเขาใส่ถาดคลึงๆนะคะ แต่นี้เราไม่คลึงนะคะ เราใช้วิธีขยำเอา ขยำบีบแรงๆเลยนะคะ ขยำสักห้านาที ขยำคั้นมะยมให้มันช้ำๆ บางคนก็ใส่กระด้งใส่ถาดใช้ไม้คลึงๆนะคะ แต่นี้เราไม่เอาคลึงแบบนั้นเราใช้วิธีขยำ พอขยำจนมะยมกับเกลือเข้ากันดีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเตรียมหม้อนะคะ เตรียมหม้อมา เทมะยมที่เราทำไปใส่หม้อ ใครจะไม่ใช้หม้อใช้ใช้เป็นโถที่มีฝาปิดก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ แต่นี้เรามีหม้อเราก็ใช้หม้อ ส่วนที่เหลือก็ทำเหมือนเดิม เอามะยมลงมาขยำขยำ สวัสดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเท เทน้ำเปล่าลงไปนะคะ เทลงไปแค่พอทุ่มๆนะคะ ค่อยๆเทนะคะ เทลงไปทุ่มๆเม็ดมะยม เราเอาทัพพีคนดูก่อนนะคะ อ่า ยังไม่ท่วม เติมอีกนิดนึง อันนี้ท่วมเม็ดมะยมแล้วนะคะ เกลือนะคะ เกลือที่เราใช้ครั้งแรกนะคะ เกลือที่เราใช้ครั้งแรกเราซื้อมาถุงละสิบบาทนะคะ ถุงละสิบบาท คือเกลือปรุงรสทิพย์ถุงละสิบบาทขนาดนี้นะคะ หนึ่งซองพอดีนะคะ ที่เราคลุกเคล้าไปเนี่ย เพราะนั้นเท่ากับ เกลือหนึ่งถุงนะคะ หนึ่งถุงขนาดนี้นะคะ ขนาด หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราใช้เกลือหนึ่งกิโลกรัมนะคะ หนึ่งถุงกับมะยมห้ากิโลกรัมนะคะ อัตราส่วน หลังจากนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ เราปิดฝาหมักไว้แบบนี้นะคะ เราจะหมักไว้สามคืน เราจะไม่หมักนานนะคะ หมักแค่สามคืน เดี๋ยวสามคืนเรามาดูกันนะคะ มาดูวิธีการทำขั้นตอนต่อไป อันนี้เราจากเราดองไว้สามวันนะคะ เปิดมามันก็จะเป็นฝ้าลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นฝ้าแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็คนๆนิดนึง เพราะมันเป็นฝ้า ฝ้าที่เกิดจากการดองนะคะ คนๆ ฝ้ามันก็จะหายไปนะคะ เวลาเราจะทานเราก็เอาไปล้างน้ำนะคะ อันนี้เราดองไว้เยอะนะคะ ส่วนหนึ่งเราก็จะกินเปรี้ยวๆแบบนี้ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปเชื่อมนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะตัก ตักบางส่วนออกนะคะ อันนี้เราจะตักออกประมาณสองกิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปชั่งนะคะ แล้วตักออกก่อน เดี๋ยวเราเอาไปชั่งก่อนนะคะ นี่ขาดสองกิโลอีกนิดหน่อยนะคะ เติมอีกนิดหน่อยนะคะ ส่วนที่เหลือในหม้อนี้นี่คือสามกิโล ส่วนที่เหลือในหม้อไว้แบบนี้ อันนี้คือสองกิโลที่เราจะเอาไปเชื่อมนะคะ ก่อนที่เราจะจะเอาไปเชื่อมนะคะ เราจะแช่น้ำปูนใสก่อน น้ำปูนใสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือเราละลายทิ้งไว้แล้ว ปูนสีแดงมันก็จะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง อันนี้ข้างบนที่เป็นฝ้าๆอย่างนี้ก็คือน้ำปูนใสนะคะ เราจะเทน้ำปูนใสลงไป นะคะ เทน้ำปูนใสลงไปแช่นะคะ แช่ไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ แช่น้ำปูนใสไว้ก่อนนะคะหนึ่งชั่วโมง ทำไมถึงต้องแช่ เพราะเราต้องการให้มะยมของเรานั้นนะคะ แข็งตัว เวลาเชื่อมจะได้ไม่เละ จะได้ใสนะคะ แดงใส อันนี้เราแช่ไว้ก่อนนะคะ อ่า แล้วหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเดี๋ยวเรามาทำกันต่อค่ะ พอเราแช่น้ำปูนไว้ครบนะคะหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้ว เตรียมกระทะมานะคะ กระทะอะไรก็ได้นะคะ เตรียมมาแล้วตัก ตักมะยมของเราขึ้นจากน้ำปูนเลยค่ะ ไม่ต้องล้างนะคะ ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ เอาใส่กระทะได้เลย อ่า บางคนบอกว่าถ้าไม่ล้างน้ำปูนจะขมไหม ไม่ขมนะคะ เอาขึ้นจากน้ำปูนไม่ต้องล้างน้ำ อันนี้เราเตรียมมะยมใส่กระทะพร้อมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เราใช้เจ็ดร้อยกรัมนะคะ เราใช้แค่เจ็ดร้อยกรัม เราจะไม่ใช้เยอะ ใช้เยอะมันจะหวานฉ่ำเกินไปนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงแบบนี้มันจะหวานเข้มดีนะคะ เจ็ดร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้พายนะคะ คน คนน้ำตาลทรายกับมะยมให้เข้ากันก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เห็นแล้วก็น่าทานมากเลยนะคะ กลิ่นมันหอมยั่วยวนมากเลย กลิ่นมะยมดองมันหอมหอมนะคะ มันน่ากินมาก อ่า พอคลุกน้ำตาลทรายกับมะยมเข้ากันดีเสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำมาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟนี้ใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะว่าน้ำตาลทรายที่เราใส่ไปนั้น เราไม่ได้ใส่น้ำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลทรายมันจะไหม้นะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ เดี๋ยวพอถูกความร้อนน้ำตาลทรายจะละลายนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้พอน้ำตาล พอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ น้ำก็จะออกมาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ น้ำนะคะ น้ำที่เป็นน้ำน้ำตาลละลายออกมาแล้วนะคะ น้ำจากมะยมก็จะออกมาด้วย เพราะนั้นตอนนี้ก็จะมีน้ำประมาณนี้นะคะ เราก็ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ คอยคนเป็นระยะระยะนะคะ อืม บอกตรงๆเลยค่ะว่ากลิ่นมันหอมมาก ถ้าเวลาทำคลิปนะคะ ถ้ากลิ่นอาหารสามารถให้คนดูคลิปได้กลิ่นได้จะดีมากเลยนะคะ จะได้หอมไปพร้อมๆกันค่ะ พอเราเคี่ยวมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ลูกมะยมเราเริ่มรัดตัวนะคะ แล้วสีก็จะเริ่มเข้มขึ้นนะคะ จากสีซีดๆขาวๆตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นสีแดงๆขึ้นมาแล้วนะคะ สีจะเริ่มเข้มขึ้นมาแล้วนะคะ เคี่ยวต่อไปอีกค่ะ พอเราเคี่ยวมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ประมาณยี่สิบกว่านาทีจนน้ำน้ำที่ออกมากับคือน้ำตาลกับน้ำมะยมที่ออกมาเกือบจะแห้งแล้ว ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องคอยระมัดระวังนะคะ ต้องคอยคนตลอด เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่คอยคนเดี๋ยวมันจะไหม้ นั้นช่วงนี้คนบ้างทิ้งบ้างเป็นช่วงๆนะคะ พอแห้งลักษณะนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนนะคะ ก็เหมือนก็ยังมีน้ำเชื่อมอยู่ แต่พอเย็นแล้วน้ำเชื่อมมันก็จะเหนียวจะแข็งตัวไปเอง แค่นี้พอแล้วนะคะ เพราะว่าเราเราคนด้านก้นนะคะ ด้านก้นไม่มีน้ำน้ำน้ำเชื่อมมากแล้วขณะนี้ใช้ได้ค่ะ ปิดไฟได้เลย อันนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ
อันนี้หลังจากที่ทิ้งไว้จนเย็นแล้ว สีมะยมของเราก็จะแดงแบบนี้นะคะ สีจะแดงน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าใครมีมะยมที่บ้านลองไปทำมะยมเชื่อมสูตรของเราดูนะคะ นอกจากจะได้มะยมเชื่อมที่รสชาติอร่อยแล้ว เราก็ยังมีมะยมดองเอาไว้ทานอีกนะคะ ใครที่ชอบจิ้มเกลือก็มะยมดองก็มี สูตรนี้ทำได้สองแบบเลยค่ะ